ถึงเข้ามาก็คือเริ่มแรกอะอยากจะลดก่อนแล้วนี้ลดลำบากไงพอลดลำบากเสร็จปุ๊บก็เลยก็ไปดูในเน็ต ดูในเน็ตว่าเออมันลดยังไงยังไงยังไงทีนี้ไปเจออยู่เว็บหนึ่งที่เขาขายยาอะไรเงี้ยก็เลยเออลองสั่งมากินดูเฮ้ยมันลดจริงๆว่ะพอลดจริงเสร็จปุ๊บก็เลยเออแนะนำเพื่อนพอเพื่อนซื้อก็เลยแบบเฮ้ย กินกำไรซะหน่อยดีกว่าก็เลยขายเลยในเน็ตเปิดเพจ
ในปัจจุบัน การซื้อขายยาลดความอ้วน มีการขยายช่องทางที่สะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ส่งต่อจากแหล่งที่ไม่มีต้นตอการผลิต สู่แม่ค้าคนกลาง และกระจายไปยังผู้บริโภคอย่างรวดเร็ว เราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าว เราจึงทำการติดต่อซื้อขายยาลดความอ้วนที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ได้ตั้งเพจที่ขายยาลดสัดส่วนใน เฟซบุ๊ก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือพอดีว่าหนูอ่ะสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือรับจากพี่มาค่ะมันต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ที่เอามาจากโรงเอามาจากแลบเลยอะค่ะบริษัทเลยค่ะ
อ๋อเอามาจากบริษัทเลยอะแล้วพี่บริษัทมันอยู่ตรงไหนอะคะ
บริษัทอยู่ต่างประเทศค่ะ
อ๋อค่ะก็คือตอนนี้พี่ยังไม่รับตัวแทนใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าคือ น้องจะเป็นประมาณว่าฝากส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแต่พี่จะมีเรทราคาพิเศษให้อยู่อะค่ะ ก็คือเหมือน เป็น ถ้าจะคิดเป็นทบยอดอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะได้เรทเรทราคาที่ต่ำลงมาอย่างเงี้ยค่ะอย่างประมาณว่าถ้าสามร้อยเมตร up อย่างเงี้ยจากสี่ขายอยู่สิบห้าใช่ไหมคะจะเหลือเม็ดละสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะแต่น้องไม่ต้องสั่งครั้งเดียวแต่คือสามารถทบยอดได้อะค่ะแบบ แค่เป็นกระปุกละพันเม็ดค่ะกระปุกหนึ่งคือพันเม็ด มันไม่ได้นำเข้ามาแค่อย่างนั้นค่ะคือล็อตหนึ่งคือมันจะต้องเอาเข้ามาในปริมาณพอสมควร แต่ตอนเนี้ยพี่ ทำเพจเองค่ะเองพอดีว่าเด็กที่ร้านออกไงคะพี่ก็เลย มานั่งทำเองอยู่ตอนนี้
ผู้ขายอาจจะไม่รู้ถึงผลกระทบโดยตรงของยาลดความอ้วน แต่เสียงที่สะท้อนจากผู้บริโภคกลับบ่งบอกได้อย่างชัดเจน คุณรู้อย่างนี้แล้ว ยังกล้าที่จะเสี่ยงเพื่อยาลดความอ้วนที่ไม่มีแหล่งที่มาที่แน่ชัดอีกหรือไม่